นายกรัฐมนตรีของเราอะค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็แน่นอนค่ะให้เกียรติไว้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์คู่กับ ท่านนายกพันคำของสปป.ลาว
ครับ
นะคะตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าทางลาวเองเขาก็เคารพนับถือกับไทยมาเขาบอกว่าคือประชาชนทั้งสองประเทศก็คือกินข้าวร่วมนากินปลาร่วมน้ำก็คือพูดง่ายๆคือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าแน่นอนค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวะสำคัญที่ไทยกับสปป.ลาวเนี่ยกำลังเร่งฟื้นฟูกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างกันก็คือ
ค่ะ
ครับ
เราเป็นทราบกันดีเนาะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันได้แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปแล้วค่ะสะพานแห่งนี้ก็ช่วยรับปริมาณการค้าระหว่างประเทศที่จะเพิ่มขึ้นยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือภาคอีสานของเรานี่แหละค่ะตรงนั้นจะเป็นภาคอีสานตอนบนของไทยและเป็นภาคตอนกลางของสปป.ลาวก็คือภาคกลางของสปป.ลาวอยู่โดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬและก็แขวงบริคำไซก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจของไทยและก็สปป.ลาวเนี่ยเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ